วันนี้กล้วยกับอาริไปตกปลากับน้องชายคนที่สามแล้วก็น้องสะใภ้สามที่ทะเลแถวๆในเมือง
สาม
พวกเราได้ปลามาตั้งแปดตัวเลยค่ะดูจากไซส์แล้วถึงจะตัวเล็กไปหน่อยแต่ก็อร่อยนะ
เมือง ค่ะ
นี่ก็คือฝีมือการตกปลาของน้องชายคนที่สามล้วนๆคือน้องเป็นคนมีโชคตลอดกล้วยน่ะสังเกตมานานละพาน้องชายคนที่สามมาด้วยเราจะได้ปลากลับไปทุกครั้ง
นะ คือ ตลอด ถ้า เรา
พอพ่อปู่แม่ย่าได้ยินข่าวว่าพวกเรามาตกปลาที่นี่เราได้ปลาพ่อปู่แม่ย่าก็อยากมาตกด้วยกล้วยกับอาริฟก็เลยต้องพาพวกแกมา
ว่า ปลา ด้วย
แต่วันนี้น้องชายคนที่สามไม่ว่างก็เลยไม่ได้มาด้วยตัวนำโชคไม่อยู่
มา ว่าง ตัว
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ที่ตุรกีก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอากาศเริ่มหนาวแล้วโดยเฉพาะตอนกลางคืนโจเซฟก็เลยมาเล่นเกมรอพวกเราในรถคอมเมนต์ถามว่าที่ตุรกีไม่มีบ่อตกปลาหรอ
อยู่ และ ตอน อากาศ โดย โจ มี ว่า นั่นสิ
กล้วยก็สงสัยเหมือนกันอยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็นเลยอะก็เลยไปถามทุกคนทั้งเพื่อนอาริฟแล้วก็พ่อปู่แม่ย่าและคำตอบที่ได้มาก็คือไม่มีและคำตอบที่ได้มาก็คือไม่มีเพราะว่าคนที่นี่เขานิยมไปตกปลาที่ทะเลและแหล่งน้ำตามธรรมชาติเท่านั้นถ้าจะเสียตังค์ก็คือเสียตังค่าเช่าเรือเพื่อแล่นออกไปหาปลาในทะเลน้ำลึกซึ่ง
อยู่ กล้วย ทั้ง และ มี เพราะ เขา และ เรือ ซึ่ง
make sure ว่าจะได้ปลาแน่นอนอาจจะได้ปลาตัวใหญ่มากด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือข้อมูลของจังหวัดที่กล้วยอาศัยอยู่ซึ่งก็ไม่แน่ว่าจังหวัดอื่นเขาก็อาจจะมีบ่อตกปลาก็ได้ระหว่างที่ทุกคนตกปลาบานาน่าก็ดูซีรีส์ช่างมีความสุขจริงๆ
และ แต่ นี่ ซึ่ง จัง ระหว่าง ปลา ชี
สรุปที่แรกตกไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนที่มาอีกที่หนึ่งซึ่งก็ไม่ไกลกันมากอืมพ่อปู่แม่ย่าคะถึงจะเปลี่ยนที่ยังไงก็ตกไม่ได้หรอกค่ะแต่ทุกคนก็ไม่ต้องสงสารพ่อปู่กับแม่ย่ากล้วยหรอกนะคะเพราะว่าการมาตกปลาของพวกเขานั้นเหมือนการมาพักผ่อนสูดอากาศนั่งเล่นชิวๆไปจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ก็จะดีมากว้าวตรงนี้บรรยากาศดีเวอร์แสงไฟยามค่ำคืนที่มาจากบ้านเรือนบนภูเขานั้นสวยงามจริงๆนั่งเล่นทั้งคืนยังได้โจเซฟเล่นเกมจนเบื่อเลยขอออกไปเดินเล่นยืดเส้นยืดสายแถวๆนี้สักหน่อยนะครับดูสิคะคนมาตกปลาเพียบเลยกิจกรรมยามว่างของคนที่นี่เขาแหละพ่อปู่แม่ย่าก็เริ่มตกปลาได้อุ๊ยทุกคนในทะเลเนี้ยมันมีแมงกะพรุนตัวใหญ่มากเยอะสุดๆด้วยลอยอยู่เต็มทะเลเลยอะมาก็เพิ่งเคยเห็นแมงกะพรุนตัวใหญ่ๆลอยมาให้เห็นใกล้ๆขนาดนี้ Oh my god Amazing ตุรกีจริงๆ
เรา ซึ่ง ค่ะ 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 ก็ มา จะ แต่ ว้ แสง ฉัน นั่ง โจ ก็ ดู มี กิ แล้ว อุ๊ย ใน แถม ลอย เกิด โอ ดูสิ
แมงกะพรุนตัวใหญ่สุดๆเลยอะดูไปดูมาก็เหมือนเห็ดนะลอยน้ำได้
ดู เห็ด
<laughs> พ่อปู่กลัวแมงกะพรุนจะมาเกี่ยวเบ็ดแทนน้องปลาใช่ค่ะบานาน่าก็ว่างั้น
ใช่
พี่กล้วยครับ เมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้าน ยังไงก็ตกไม่ได้อยู่แล้ว ผมง่วงแล้วอ่ะ
ฮ่าโจเซฟพี่กล้วยเข้าใจนะอดทนไปก่อนความสุขของพ่อแม่เป็นลูกต้องอดทน
แต่ เพื่อ เรา
ไม่ไหวแล้ว ผมขอนอนก่อนละกันนอนมันตรงนี้แหละ
นอน โจเซฟตื่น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 มีข่าวดีมาบอกเราจะได้กลับบ้านแล้วสรุปวันนี้พ่อปู่แม่ย่าตกปลาได้ศูนย์ตัวก็คือไม่ได้เลย
พี่ เรา ส
<laughs> มาค่ะวันนี้ก้อยจะเอาปลาที่น้องชายคนที่สามตกให้เอามาทอดกินกับตำแตงดีกว่าก่อนอื่นก็ต้องขอดเกล็ดน้องปลาตัวแบนๆกลมๆนี่ก่อนส่วนน้องปลาตัวยาวไม่มีเกล็ดให้ขอดแค่เอาไส้ออกก็พอละเสร็จแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดพักเอาไว้เตรียมทอดมีหนังกับพุงปลาแซลมอนก็เลยคิดว่าจะเอามาทอดด้วยดีกว่าลำพังแค่น้องปลาที่ตกมามันก็ไม่น่าจะอิ่มสำหรับบานาน่าเลยกล้วยจะปรุงรสชาติด้วยการคลุกกับเกลือแค่นี้
ค่ะ ก่อน ก่อน เอา แค่ เสร็จ กล้วย กล้วย ลำ มัน
แล้วก็เอาแป้งสาลีมาโรยใส่ลงไป และคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เพื่อความนุ่มฟูและเวลาทอดจะไม่ติดกระทะตั้งกระทะนำปลาแซลมอนใส่ลงไปทอดก่อน ทอดด้วยไฟกลาง ให้กรอบนอกนุ่มในตามใจคนทอดเลย ว้าว ทอดแล้วก็สีสวยน่ากินมาก พอทอดแซลมอนเสร็จก็ตามด้วยปลาที่ตกมา ทอดด้วยไฟกลางเช่นกัน ทอดจนเหลืองกรอบสวยแบบนี้ ก็ดูดีน่ากินมาก มาเริ่มตำแตงโดยใส่พริกกับกระเทียม ลงไปตำในครกให้แหลก ตามด้วยผงชูรส น้ำตาลมะพร้าว เอาสากมาบี้ให้น้ำตาลละลายนิดนึง แล้วก็หั่นมะเขือเทศสีแดงกับสีเหลืองใส่ลงไปหลายๆลูกเลย จะได้น้ำฉ่ำๆ ฝานเลมอนตามลงไปสัก สามสี่ ชิ้น แล้วก็เอาสากมาบี้บี้บี้ให้มะเขือเทศกับเลมอนน้ำแตกออกมาสักหน่อยประมาณนี้ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าที่ซื้อเขา และแบบที่เราปรุงเอง ผสมกันจะได้อูมามิ ตำตำตำให้ทุกอย่างเข้ารสกัน แล้วก็ค่อยสับแล้วก็หั่นแตงกวาตามลงไป แตงกวาตุรกีเหมาะสำหรับการเอามาทำตำแตงสุดๆ เพราะว่าลูกสดอ่อนและกรอบเด้งเหมือนคนตำ <laughs> ตำเสร็จก็เทใส่จาน ช่างน่ารับประทานจริงๆ ไปไปกินกัน
มาค่ะทุกคนมากินตำแตงกับปลาทอดกันนะคะทุกคน โอ้โห น่ากินมาก บอกเลยว่าเป็นหน้าตำแตงแซ่บมากทุกคน อืม เดี๋ยวขอลองชิมปลา คือน้องคนที่สาม ตกมาให้ก่อน ไม่รู้นี่มันชื่อปลาอะไรนะ เราก็ไม่รู้นะ ตอนเราตกเราก็พยายามหาชื่อว่ามันชื่ออะไร อืม อร่อยนะ เดี๋ยวก่อน อืมแต่มีก้าง อืม ได้กินเพราะว่าน้องคนที่สาม มีทางหรอกได้กินกับพ่อปู่แม่ย่า ไม่มีดวงจริง พ่อปู่แม่ย่า โอ้ย อร่อยนะ อร่อยอะ ถ้าให้เทียบมันเหมือนปลาใช่ไหม เหมือนปลาหมอ เนื้อเหมือนปลาหมอ เหมือนปลาที่เขาเอาไว้ทำปลาส้มอ่ะ แบบก้างแอบมีก้างเยอะนะ แอบมีก้างเยอะ แล้วก็เนี่ย ปลานี้ ลองชิมปลานี้ดูกล้วยว่ามันน่าจะคล้ายๆปลาทูปลาซาบะอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองชิมดู ปลานี้กินบ่อย อืม ไม่เหมือนปลาทู เนื้อคล้ายๆกับปลาอันนี้เลย อุ้ย เนื้อคล้ายๆกัน อร่อย อร่อย อืม อร่อยอ่ะ อืม ปลานี้อร่อยอ่ะ ไม่มีก้างเยอะด้วย แต่ถ้าทอดกรอบๆก็กินก้างได้นะ ปกติแม่ย่าชอบทอดให้กินปลา นี่ดูอันนี้ก้างที่มันแบบว่ากรอบๆมันก็กินได้นะ อืม แต่ไม่กินจะดีกว่า <laughs> กลัวกลัวก้างติดคอ อืม แล้วกินกับตำแตง อืม อร่อยอ่ะ ทำไมมันน่าตำแตงอร่อยจังวะ อร่อยจริง ก็ หนังปลาแซลมอน ก็อยากเอามาจิ้มกับ ซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ด อืม อืมฟังเสียงกรอบมาก แต่ก็ทอดกรอบเกิน อืมอร่อยมาก อืม อร่อยมาก ถ้ากินแบบเนี้ยอร่อย อืม อืม แล้วมีตรงท้องปลาให้เป็นมันๆ อืม อร่อย อู้ ไม่มีอะไรจะสู้มื้อนี้ไม่ได้ อืม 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 อันนี้คือตรงท้องปลามันมีเนื้อแซลมอนเนี่ยมันมัน อืม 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 ได้ ได้ อืมอร่อย มะเขือเทศสีเหลืองก็อร่อยนะ อืม อร่อยมาก ฝีมือตำแตงของบรรณาพัฒนาไปมาก จริงอร่อยจริง ทั้งตำแตงทั้งตำมะละกอ โอ้ยตอนอยู่ที่ไทยนะ ตำไม่แซ่บขนาดนี้ พออยู่ตุรกีคือต้องแบบว่าต้องตำกินเองไง แล้วก็แบบว่าไปเรียนไปเรียนกับเพื่อนเห็นเพื่อนตำแล้วก็ดูเพื่อน ก็เลยทำได้ ถ้าใครตำส้มตำไม่เป็นอ่ะจะตำออกเปรี้ยว อืม อร่อย กินกับแซลมอนเพลินกว่า อ่ะกินปลาหน่อย เดี๋ยวน้องคนที่สามจะเสียใจ ตอนแรกไปไปไปตกปลากับน้องคนที่สามใช่ไหม เพราะพ่อปู่แม่ย่ารู้ก็อยากไปตกกับเรา เราก็เลยพาพ่อปู่แม่ย่าไป ทีนี้ น้องคนรองกับสะใภ้รอง พอได้พอรู้ก็อยากไปด้วย เดี๋ยวนัดกับน้องสะใภ้รองไป ต้องไปกับตกปลากับทุกคน จะดูน้อง น้องคนรองจะตกได้ไหม อ่ะ น้องคนที่สามตกให้เจ็ดตัว ดูน้องคนรองตกให้ตกได้กี่ตัว ตอนไปตกกับน้องคนที่สามก็ดิ้งไปด้วย เดี๋ยวพอไปตกกับน้องคนรองก็จะดิ้งดิ้งด้วยเหมือนกัน <laughs> เน้นเน้นดิ้งมากกว่าตกปลานะ อ่าไหนตัว นี่มาดูตัวนี้ อันนี้ตัวตัวน้อย ตัวน้อยก็ต้องรวมนะเขาเป็นปลาเหมือนกัน นี่ไม่น่าจะมีก้างน่าจะกินได้ทั้งตัว ชิมดู อืม อร่อย อร่อย กินได้ ตอนแรกนึกว่าปลาฮัมซีไม่ใช่ อืม แต่ปลาเนี้ย อู้ก้างเยอะไปหน่อยเนาะเนี่ย เยอะไปหน่อยแล้วก็แซ่บอีก ก็ได้ อร่อยเลย อร่อย เนื้อได้นะ อร่อยนะ ปลาทะเลเนาะ ปลาทะเล เนื้อเขาก็จะเค็มอยู่นิดนึง ไม่ได้ใส่เกลือเยอะเนี่ย อืม อร่อยจัง อืม อร่อยอร่อย ถ้ากินแบบเนี้ย กินได้ทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปกินสลัด นี่ก็สลัดนะ แตงกวาสลัด ก็ต้อง กินแต่สลัดมันก็ไม่ได้มันก็เบื่อ ให้กินอย่างอื่นบ้าง เนี่ยก็เห็นเพื่อนทำแตงกวาปกติกล้วยจะชอบเอาเปลือกออกนะ แต่กล้วยเห็นน้องปุ๊กลุกไงน้องปุ๊กลุกตำแบบว่าเอาเปลือกไว้กล้วยก็เออ ใช่นะคือเปลือกมันมันอ่อนไงแตงกวาของตุรกีมันอ่อนเราน่าจะตำเปลือกไปด้วยคือปกติไม่ชอบกินเปลือกผักผลไม้อะไรทั้งสิ้นแต่บางอย่างมันก็ น่าจะอนุโลมได้ อย่างเช่นแตงกวาเออพอพอตำทั้งเปลือกเนี่ยเอออร่อยว่ะ ว่าเปลือกมันไม่ได้หนาไง มันอ่อนมากลูกอ่อนมาก อ่ะทุกคนกินไว้ให้ดูประมาณเนี้ยเดี๋ยวมะนาวขอตัวไปดูซีรีส์ก่อน ดูซีรีส์ไปด้วยก่อนนะ กินประมาณนี้รับรองว่า กินหมดแน่นอน ไปละดูซีรีส์ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อืมแบบหน้าเธอนี่สุดยอดจริงๆ